คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรถเก๋งขนาดใหญ่นะคะ กับ TOYOTA CAMRY 2.5 HYBRID PREMIUM นะคะพี่ๆคะคันนี้เป็นสีขาวใครที่กำลังมองหารถเก๋งขนาดใหญ่อยู่ออปชั่นเยอะจัดเต็มภายในนั่งสบายนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรถเก๋ง Luxury อีก 1 รุ่น 1 คันค่ะพี่ๆคะใครสนใจคันนี้สามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์พาชมรถมือสองค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาทุกท่านมารับชมรถเก๋งขนาดใหญ่ค่ะ ออปชั่นเยอะจัดเต็มกับ TOYOTA CAMRY 2.5 เป็นตัว ไฮบริดพรี่เมียม สีขาวมุกนะคะ ใครที่กำลังมองหารถออปชั่นเยอะจัดเต็มนะคะ สไตล์ Luxury แบบนี้นะ ตัวนี้เป็น TOYOTA CAMRY 2.5 ปี 2019 เป็นไฮบริดนะคะ แล้วก็เป็นตัวพรีเมียมด้วย เป็น Toyota Safety Sense นะคะ ในเรื่องของความปลอดภัย Camry รุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ โครงสร้างแข็งแกร่งมากๆนะคะ ได้เป็นแบบโครงสร้าง TNGA ด้วยนะคะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิมค่ะ ใครที่นำรถออกไปนะคะ แล้วเจอหลักฐานสามารถนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ น้ำหนึ่งอยู่ที่สาขาสำนักงานใหญ่นะคะ บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาดูรถสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ มาทดลองขับได้ค่ะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันค่ะ คันนี้ได้เป็นสีขาวมุก ตัวนี้ป้ายแดงออกห้างอยู่ที่ 1,799,000 ค่ะพี่ๆคะคันนี้ก็ประหยัดไปเยอะเลยเหลือเพียงแค่ 959,000 เท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 16,600 ประมาณนี้นะคะ เครดิตดี รุ่นนี้ยังสามารถอัพจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ ถ้าลูกค้ามีประวัติเครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวสามารถทราบผลได้เลยค่ะ ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะคะ สามารถโทรปรึกษาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำมันจะพาไปรับชมรอบๆคันค่ะกับ TOYOTA CAMRY คันนี้สีขาวมุกสวยมากๆนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันนะคะ ตัวนี้นะคะ ในเรื่องของออปชันของเขาเนี่ย Camry เนาะออปชันเนี่ยเขาให้เยอะจัดเต็มอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของด้านหน้าได้เป็นโฉม All New นะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะ แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านหน้าค่ะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัว ด้านล่างตรงนี้จะได้เป็นสีเทา ตัวช่องดักลมนะคะ ก็จะได้เป็นสีเทาด้วย พร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ที่เป็นแบบ LED แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ตัวโลโก้นะคะ ถ้าเป็นตัวไฮบริดโลโก้จะได้เป็นสีฟ้านะคะ จะได้เป็นสีฟ้านะ นี่อะ พอดี คลิปนี้นะคะ น้ำหนึ่งถ่ายช่วงเย็นเนาะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆบรรยากาศที่ สาขานะคะสำนักงานใหญ่นะปิดนี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะสามารถเข้ามาดูตัวรถได้ค่ะนะคะก็จะมีรถเก๋งนะคะรถตู้นะคะแล้วก็จะเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งแล้วก็โซนตรงนี้ก็จะมีตัว Camry หลายๆตัวด้วยกันถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดตามนะคะในทางช่องน้ำหนึ่งได้ค่ะกับน้ำหนึ่งพาชมรถมือสองจะพาไปดูหลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์นะคะเอาละค่ะมาดูต่อเดี๋ยวนะมาดูฝากระโปรงนะคะตัวนี้นะคะก็จะได้สันเหลี่ยมคมฝากระโปรงเห็นไหมก็จะดูรถดูแบบดูมีอะไรเพิ่มขึ้นเพราะว่าเป็นรถเก๋งขนาดใหญ่นะคะเป็นสไตล์หรูอยู่แล้วนะคะกับตัวแบรนด์ญี่ปุ่นของตัว Camry รุ่นนี้ของค่าย Toyota นะคะสันเหลี่ยมคมฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มค่ะแล้วก็ในส่วนของไฟด้านหน้าไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอน้ำเกาะด้วยนะคะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าค่ะในเรื่องของความปลอดภัยนะอย่างที่บอกเขาเป็น Toyota Safety Sense อยู่แล้วด้านข้างสันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะและส่วนของแม็กค่ะก็จะได้เป็นแม็กเดิมแม็ก6รูนะคะได้ดิสเบรก4ล้อเลยนะคะส่วนด้านข้างนี่ค่ะสันเหลี่ยมคมสวยหรูนะคะก็คันนี้นะคะเรามีการปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วในส่วนของเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 95,000 โลเท่านั้นเองนะคะไมล์ 59,000 โลปี 2019 นะคะ95,000 โลนะคะขอประทานอภัยนะเมื่อกี้น้ำหนึ่งบอก 59,000 หรือเปล่า 95,000 โลนะเลขไมล์ 95,000 โลไม่ถึงแสนตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฮบริดนะคะที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นโครเมียม กระจกมองข้างนะคะรถในส่วนของ เม็ดหยดน้ำเกาะด้วยนะคะตัวนี้นะคะได้กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเพิ่มความหรูหราค่ะตรงขอบกระจกนะคะได้เป็นแบบโครเมียม ขอบกระจกได้เป็นแบบโครเมียมที่เปิดด้านนอกได้โครเมียมเช่นเดียวกันค่ะกระจกเดิมนะคะได้เป็นกระจกเดิม มาดูด้านข้างแล้วก็ภายใน ในส่วนของตัวน็อตต่างๆนะคะ น็อตเดิมนะคะไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขการันตีสภาพเดิมเลยเนี่ยค่ะแผงประตูนะคะได้เป็นแผงประตูสีดำนะคะได้เป็นแผงประตูสีดำแล้วก็ที่เปิดด้านในนะคะได้เป็นสีเทาตรงนี้ได้เป็นสีน้ำตาลนะคะได้เป็นสีน้ำตาล กระจกเดิมนะคะได้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะแล้วก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำปรับทั้งสองข้างนะคะปรับเป็นไฟฟ้านะคะทั้งสองข้างปรับเป็นไฟฟ้า แล้วก็ตัวนี้ก็จะได้เป็นแผ่นเพจนะคะแผ่นเพจ ตรงนี้ก็จะได้เป็นแบบ มก.อยู่ครบชัดเจนนะคะรอยตัวน็อตเมคอัพต่างๆนะคะการันตีสภาพเดิมเลยนะคะอันนี้ปี 2019 นะคะ Camry ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบว่า กันเขาเรียกว่าอะไรกันรอยถลอกนะคะให้เป็นแบบกันรอยถลอกนะนี่ สนใจยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ 0961984963 ค่ะ กระจกเดิมรอบคันนะคะ ได้กระจกเดิมรอบคัน Camry เนี่ยด้านหลังเนี่ยก็จะได้เป็นแบบ ได้แอร์หลังด้วย แล้วก็ถ้ามองเนี่ยค่ะจะมองเห็นไฟใช่ไหมก็เหมือนเป็นไฟสร้างบรรยากาศเนาะนะคะเป็นไฟสร้างบรรยากาศรถหรูสไตล์สปอร์ตนะคะเนี่ยค่ะให้ดูด้านข้างนะคะ ประตูด้านข้างก็ตกแต่งด้วยเป็นวัสดุสีเงินนะคะตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน แผงประตูนะคะได้เป็นแผงประตูสีดำแล้วก็ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วย วัสดุสีเงินเช่นเดียวกันมีม่านด้านข้างนะคะ ซ้ายขวา มีม่านตรงประตูด้านข้างซ้ายขวาเป็นม่านแมนนวลแล้วก็เป็นม่านไฟฟ้าด้านหลังนะคะ มีแอร์แบ็กทั้งหมด 9 ใบด้วยกัน 9 จุดด้วยกันนะคะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็เบาะเนี่ย น้ำหนึ่งพามาดูเบาะตัวเนี้ย เขาสามารถนะคะ มีระบายนะคะ ระบายอากาศระบายลมออกมาด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสัมผัสแบบนุ่มนวลนะคะ แบบ soft touch นะคะ ตัวนี้ มี เป็นเบาะที่แบบว่าหรูหรานะคะหรูหราเนาะนะคะสไตล์ Camry ค่ะ ยิ่งรุ่นใหม่ออกมาเนี่ยก็คือออปชันของเขาครบคันเลยนะคะ ก็เป็น แบรนด์ญี่ปุ่นเนาะนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็น เซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุด มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด ไฟท้าย LED ค่ะนะคะ แล้วก็กันชนด้านหลังด้านท้ายเนี่ยก็จะได้เป็นสีดำมานะคะ ก็ป้องกันการเลอะต่างๆนะคะ เพราะว่าตัวรถเป็นสีขาวอยู่แล้วเนาะนะมาดู ท้ายกันบ้างค่ะ ส่วนด้านท้ายด้านหลังนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ เพราะว่าความกว้างนี้ให้ Camry เขาอยู่แล้ว ด้านหลังนั่งสบายค่ะนะเดินทางไกลไม่เมื่อยด้วย แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระนี้กว้างมากๆ ไม่ต้องพูดถึง มาดูโครงสร้างกันดีกว่า โครงสร้างตัวรถอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราใส่ให้ครบนะคะ ไม่มีรอยตัดต่อเนี่ยค่ะรอยเชื่อมต่างๆ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราใส่ให้ครบๆเลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของเนี่ยค่ะรอยเมคอัพต่างๆ พี่ๆขาสนใจคันไหนทักหาน้ำหนึ่งได้เลยนะในช่องของน้ำหนึ่งค่ะ ก็ดูตัวรถกันได้ค่ะ ก็ที่นี่นะเขาจะมีเซลล์ประมาณ 40 กว่าคนแน่นะคะ สนใจเซลล์ท่านไหนอยากให้ดูแลก็โทรสอบถามโดยตรงได้เลย อยากให้น้ำหนึ่งดูแลก็โทรหาน้ำหนึ่งได้เลยค่ะนะคะ ถ้าโทรเข้าบริษัทนะเขาจะ random sale ก็เซลล์ข้างล่างเนี่ยแหละค่ะพี่ๆ ถ้าโทรเข้าบริษัทเขาก็จะมีแอดมินรับ คนที่รับโทรศัพท์ยังไม่ใช่เซลล์นะ จะเป็นแอดมินที่รับเบอร์ แล้วก็จะส่ง random sale มาข้างล่างอยู่ดีนะคะ ก็สนใจยังไงก็ทักเข้ามาได้เลยนะ เข้ามาดูตัวรถได้เลยค่ะ อ่ะ นี่มีกล้องนะคะ มาดูด้านข้างฝั่งนี้กันบ้าง สีขาวสไตล์หรูหราสีขาวมุกนะคะ ดูสะอาดสะอ้านเนาะก็คือหลาย ๆ ท่านจะบอกว่าสีดำสีขาวดูแลยากแต่ถ้าเรารักษาความสะอาดเนาะก็ดูแล ง่ายอยู่ก็จะดูใหม่อยู่เสมอ ถ้าเราขัดล้างสีดูดฝุ่นบ่อยๆเนาะ มีกล้องด้านหลังนะคะ แล้วก็มีแอร์หลัง และตรงนี้นะคะ เบาะด้านหลังสามารถปรับได้นะ เพราะว่า เพิ่มความแบบออปชั่นหรูเนี่ยค่ะ ถ้าเราสตาร์ทรถเนาะถ้าเรากดปุ่มตรงนี้ เราสามารถเนี่ยค่ะเขาจะมีออปชันนะคะ ก็กดปุ่มด้านหลังที่เป็นแบบไฟฟ้าได้ด้วยนะ ออปชันเยอะจริง ๆนะคะ ก็ใครที่แบบมองหารถเอาไปวิ่งงานอันนี้ได้เลยสบายนะ ได้เป็นแบบ VIP เลยนะ พูดตรงๆเลยว่าก็คือรถรุ่นนี้ก็เป็นรถ เป็นแบบ VIP นะคะ เป็น VIP ภายในสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฮบริดเนี่ย ถ้า ลูกค้าอาจจะเป็นกังวลในเรื่องของแบตใช่ไหมนะ แบตก็คือเขาจะรับประกันจากศูนย์อยู่ประมาณ 10 ปี อันนี้เป็นปี 2019 เหลืออีก 6 ปี โอ้ ก็ยังเข้าศูนย์ได้สบายๆค่ะ ก็เป็นประกันต่อศูนย์เลยนะคะ เขาจะดูแลนะคะ ศูนย์ก็จะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ถึง 10 ปีด้วยกันพี่ๆค่ะ คันนี้ เป็นไฮบริดเนาะ แล้วก็ในเรื่องของความพรีเมียมค่ะ เขาก็จะมี ลำโพงนะคะ JBL นะคะ ก็มี 9 ใบด้วยกันในนี้นะ แล้วก็ถ้าเราเหยียบแบตเตอรี่ เหยียบใช้ความเร็วเกิน 60 จาก เขาจะเปลี่ยนเป็น เครื่องยนต์โดยอัตโนมัติเลยนะคะ แต่ถ้าเราเหยียบไม่ถึงอ่ะเขาก็จะสลับกันนะ ก็จะเป็นแบบเป็นไฟฟ้าด้วยนะคะ เป็นแบบไฮบริดด้วย แล้วก็เขาอยู่จะดูในส่วนของแบตเนาะพี่ แต่ถ้าใครที่แบบว่าอยากรู้รายละเอียดในส่วนของไฮบริดตรงนี้นะคะ ก็ปรึกษากันได้นะ ปรึกษากันได้ อ่ะ มาดู หน้าจอนะคะ อันนี้น้ำหนึ่งพาดูโครงสร้างตัวรถก่อนละกันเนาะนะคะพี่ๆให้มั่นใจในส่วนของโครงสร้างตัวรถค่ะ ในเรื่องของการันตีสภาพโครงสร้างเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอันนี้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนอยู่แล้วนะคะอ่ะเหยียบเบรกกดปุ่มนะคะเอาเวลาสตาร์ทรถเนี่ยอาจจะตกใจนิดนึงบางที แรกๆเนี่ยเวลาสตาร์ทบางทีเครื่องเงียบ มันอาจจะใช้ ในเรื่องของเป็นระบบ ไฮบริดนะเนาะแต่พอไปสักพักหนึ่งก็เครื่องยนต์จะทำงาน เพราะว่าปกติแล้วเราจะชินกับการที่เราสตาร์ทรถใช่ไหมสตาร์ทรถแล้วก็เครื่องทำงานคันนี้เขาจะอยู่ในส่วนของแบตนะเขาจะมีแบตที่แบบว่า ให้เราดูว่าตอนเนี้ย แบตเนี่ยเขาเป็นชาร์จในตัวอยู่แล้วนะคะชาร์จในตัวอยู่แล้วเนาะอ่ะแอร์นะคะ อันเนี้ยถ้าเป็นไฮบริดพรีเมียมอ่ะเขาดีอย่างหนึ่งก็คือแอร์เนี่ยสามารถใช้ แยกโซนอิสระซ้ายขวานะคะ เป็นแบบดูโอนะคะ three zone นะคะ ซ้ายอยากซ้ายร้อนนะคะ ก็ปรับให้หนาว ถ้าขวาหนาวมากก็ปรับให้ร้อนได้ ด้านหลังก็สามารถปรับได้ก็คือสามารถปรับแยกอิสระซ้ายขวาปกติแล้วแอร์เนี่ยเวลาปรับอุณหภูมิน้องก็จะเย็นเท่ากันหมดอุณหภูมิเท่ากันแต่นี้สามารถแยกอิสระได้ค่ะนะแยกอิสระได้นี่ก็คือแบบแอร์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ เป็นแบบดิจิตอลแอร์ออโต้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะกดปุ่มแอร์เป็นดิจิตอลเป็นออโต้นะตรงนี้ แล้วตรงนี้ค่ะก็มีที่ชาร์จนะคะ เป็น wireless charge นะคะ ก็คือชาร์จโทรศัพท์ มีช่องใส่แก้วน้ำ2ช่องนะคะ นี่ก็คือปรับอุณหภูมินะคะ ในเรื่องของ แอร์เนี่ยค่ะ จะมีความเย็น ออกมาจากเบาะที่เรานั่งนะคะ ไม่ใช่แอร์ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าพูดภาษาไทยง่ายๆคือเนี่ยมันจะมีลมออกมาจากเบาะคือแบบถ้าเราร้อนอะเนาะเนี่ยค่ะ ก็แบบออปชันเยอะจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย จะมีลมออกมานะคะนี่จะเป็นอุณหภูมิปรับอุณหภูมิได้นะคะเนี่ยค่ะ สนใจนะคะ ก็เข้ามาทดลองขับได้ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะ สามารถคุยรายละเอียดกันได้ คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 16,000 16,500 16,600 เครดิตดี อัพจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ค่ะพี่ๆค่ะนะคะ ก็คุยรายละเอียดกันได้ นี่ แล้วก็มาดูในส่วนของน้ำหนึ่งขออนุญาตปิดก่อนเนาะมันเย็น วันนี้หนาวมากนะคะ เพราะว่าฝนตกด้วยนะมาดู กระจกมองหลังนะคะ ก็จะมีเป็นออโต้นะคะกระจกมองหลังออโต้และด้านบนนี้ เป็นแบบสลูปนะคะ เป็นแบบสลูปก็คือจะมีตัวกดปุ่ม ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือยกขึ้นนะคะ เนี่ยยกขึ้นยกลง แล้วก็สามารถเปิดได้ เปิดได้ สนใจยังไงนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาดูตัวรถได้มาดูโครงสร้างได้เลยนะคะ มาดูโครงสร้างตัวรถได้นี่ก็ ปิดนะคะ เนี่ยค่ะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดทั้งสิ้นแล้วก็ตัวนี้ก็มีตัว Navi ด้วยนะคะ มี Navigator ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ รายงานสถานี รายงานขับขี่ล่าสุดนะคะ โหมดต่างๆนะคะ สถานที่ตั้งไว้นะคะ นี่ ตัวเลือกนะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดต่างๆได้นะคะ มีโหมดต่างๆให้เลือก เนี่ยค่ะ ก็สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถนะคะ โทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้ 0961984963 นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีเมนูต่างๆ ก็กดด้านข้างได้เลยนะคะ ข้อมูลเนี่ยค่ะ พลังงานข้อมูลเดินทางนะก็สามารถบอกได้หมดนะคะนี่แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ในเรื่องของโหมดการขับขี่ต่างๆ หรือว่า ในส่วนของม่านด้านหลังเขาก็จะได้เป็นแบบ ปกติแล้วถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้เนาะถ้าเปิดม่านด้านหลังเขาจะมีปุ่มฝั่งนี้เนาะแต่ตอนนี้เขาให้มาเล่นตรงนี้แล้วค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่า ข้อมูลให้บอก Blind Spot Monitor นะคะ Blind Spot Monitor ก็คือจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ ด้านข้างตรงนี้ ถ้ามีรถสวนมานะคะ ถ้ามีรถสวนมาเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นเส้นสีส้มๆ ก็จะขึ้นเตือนเนาะ เวลาแบบมุมอับอย่างเงี้ยค่ะนะ อันนี้ก็เปิดท้ายนะคะ มี Blind Spot Monitor อันนี้ค่ะ RCTA นะคะ ในเรื่องของพวก ความปลอดภัยต่างๆ อันนี้คือ parking sensor นะคะ ก็คือเซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือม่านไฟฟ้าด้านหลัง นี่ กดตรงนี้ก็จะเป็นม่านไฟฟ้าอยู่ด้านหลัง กดปิด นี่จะเป็นม่านไฟฟ้า สนใจยังไงก็เข้ามาดูได้ค่ะ มาทดลองขับ มาดูลองเล่นได้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยตรงนี้นะ ก็จะมีออปชันฟังก์ชันเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็น ตัว Cruise Control นะคะ หรือ มี Paddle Shift นะคะ มี Paddle Shift ให้ด้วย การันตี ตัวรถนะคะ มีตัวแบบสปอร์ตต่างๆนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วย สนใจคันนี้สามารถทักหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ 0961984963 ค่ะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้าด้วยนะคะ คันนี้นะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้ารวมไปถึงนะ ไอตัว ปรับระดับ Memory นะคะ ก็คือจะเป็นความจำในการปรับเบาะ สมมุติเราว่าเราปรับเบาะแบบเนี้ยนะคะ แล้วเราก็เซตไว้เนาะ ก็คือจำได้ถึง2มีความจำถึง2ระดับด้วยกันนะคะ ระดับแรกเรามาถึงปุ๊บ ใครจะมาเปลี่ยนเบาะเรา เรากดอันนี้มันก็จะตั้งกลับไปเหมือนเดิมที่เราเคยตั้งไว้ถ้าเราเซตค่าไว้เนาะ พี่ๆค่ะ สนใจยังไงก็ทักเข้ามาดูได้อ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ คันนี้ 959,000 ใครที่สนใจอันนี้power outlet นะคะ พวก USB AUX ก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ใครสนใจรถรุ่นนี้คันไหนสีดำเราก็มีนะ สนใจก็ทักมาหาน้ำหนึ่งได้ พวกโครงสร้างตัวรถพี่ๆขา มั่นใจได้เลยสภาพโครงสร้างตัวรถสภาพเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ การันตี หากนำรถออกไปแล้วเจอหลักฐานนะ อันนี้ก็จะเป็นหนัง นำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน มาดูห้องเครื่องด้านหน้า มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน ฝากระโปรงเป็นแบบโช้คเนาะก็แบบเปิดง่ายนะคะ เปิดง่าย ห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ นี่นะคะ ว้าวสะอาดสะอ้านมากๆเลย แล้วก็เนี่ยค่ะ พวกรอยเมคอัพต่างๆนะคะ เบ้าโช้คนะคะ ตัวน็อตด้านข้าง ใครสนใจคันนี้ 959,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 16,600 อยู่ประมาณนี้ เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ ตัวนี้ก็เป็นแบบว่า TOYOTA CAMRY 2.5 เครื่อง 2005 นะคะ เป็นตัว ไฮบริดพรีเมียม ตัวท็อปสุดเลย ปี 2019 ไมล์อยู่เพียงแค่ 95,000 โล ค่าตัวอยู่ที่ 959,000 สนใจคันนี้นะคะ ทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะ ก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้ค่ะ พี่ๆขาคันนี้ก็ในเรื่องของเครดิตอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งนะ อะไรอาชีพอะไรที่ออกง่ายที่สุด พนักงานบริษัทข้าราชการ นะ พนักงานบริษัทข้าราชการนี่ก็คือออกง่าย ถ้าเป็นอาชีพอื่นๆก็ปรึกษากันได้ค่ะนะ ปรึกษากันได้ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะคะ สนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้ค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ